เต็มเลยน้ำมาแห้งขนาดเลยคุณนะเอ้ยเต็มลายคัก มากระยางน้ำดีดีเลยคุณอะจะใส่กลับไปน้ำใส่ค่ะนางเวดลงเหนือน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบ่งนาำแน่คุณอะ้นามยังไม่สิลายคักแกเขากำลัางงามแต่ว่า น้ำม,มาอีกแหดีแต่ขำอยู่นี่อ่อนซ้อนน้ำเอ้ยเดี๋ยวจะนเลยสิมะเล่นนาขากำลังงามแต่ว่าน้ําม,มาอีกแหดีแต่ขำแหน่น้ําดีดีค่ะ ไปค่ะน,นั่งเวดลงเหรียญน้ำเร็วเร็วลงเหรียญน้ำาเร็วเอาเอาไปเร็วลงเหรียญน,านา้ำแม่จะถ่ายเอาเร็วไปไปไปช่วยลงเหรียญน,านา้ำุูนนะเอ้ยเ,อเต็ม ล้องเด่นนนาไหเพิ่งเนี่ยนะเป็นทางรหล,นลวลน้ำดีดีค่ะ ใช่ป่ะนั่งเวดลงเหนือนามแล้วเต็มเลยนามอะแห้งอะนาดเลยนามไหลแห้งแห้งนะพี่น้องนะพี่หน,นะพีะ่หนะไปเป็นทางรถรถอือ้ม ต้นึดำไหมเห็นเลยคุณแต่ไม่มนะีเป็ียนสีลงเลยคุณนะเอ้ยเ,เต็ม ไปเป็นทางหล,ลว,ลวไปเป็นทางหล,ลวง มากระยางน้ำดีดีเลยพี่หน่ะไปใส่กลัไปน้ำไปเร็วลงเรือนน้ำเร็วเอาเอาตายแล้วลงเรือนน้ำแม่จะทายเอาเร็วตายตายใครจะลงเรือนน้ำน้ำไหลแห้งแห้งนะพี่น้องนะพุ่หน่อกระดาษล่ค่ะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำแนวคนน่ะน้ำยังมันสิหลายคักแท้่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำแนวคนน่ะน้ำยังมันสิหลายค่ะเถี่ยนอะเอ้ยเต็ม น้ำไหลแห้งแห้งละพี่น้องครับน่ะพอดะน้ำไหลแห้งแห้งละพี่น้องครับน่ะพอดะไปเร็วลงเรียนน้ำเร็วเอาเอาตายเร็วล่องเรียนน้ำแม่จะตายเอาเร็วไปยตายใครจะลงเรียนน้ำไปเร็ว ล่งเลือนน้ำเร็วเอาเอาตายเร็วล่งเลือนน้ำแม่จะทายเอาเร็วตายตายใครจะล่งเลือนน้ำไลคยครับเป็นทางลวด เขาก็ลังงามแต่ว่านามมาอีกแหละดีแต่เขาแล้วน้าดี่ดีค่ะ เรเป็นทางรถวอืมเน,นี่อ่อนช้อนนำเอ้ยี๋ยวจัหนอเส้มะเล็นหนำนาำไหลแห้งแนะพี่หนองนอนะ่ ใช่ป่ะนั่งเวดลงเหนือน้ำแล้วน้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องนะพี่เน่ะพี่เน่ะ,นะ,นะฟันตกแห้งมากขึ้นเนี่ยเข่าเป็นทางไปเลยค ไป,ไปเป็นทางร u ậ ตัวนี้ดำไหมเห็นเลยคุณแต่ไ,ไม่มีเปลี่ยนสิล่งเลนล่อลงเลนห,นา,หน,นามไปบ้างเนี่เต็มเลยหนามมาแห้งขนาดเลย สูงเนี้ยหน่อยนเป็นทางเลยเนี่ยตอนที่ต้นทางหน้าข่อยพูดนเป็นทางเงาวอาลาดไปเลยคนน่ะคนน่ะเฮ้ยเต็มมากระย่างน้ำดีดีเลยคนน่ะจะใส่กลับไปน้ำ ผู้คุมกันผู้คุมกันสูงนแนงหน่อยเป็นทางเลยเนี่ยตอนที่ตนทางหน้าข่อยพูดเป็นทางเงวอาลาดไปเลยคนตาเร็วล่องเลนน้ำเร็วเอาเอาตายเร็วต้องเลนน้ำแม่จะถ่ายเอาเร็วตายตายใครจะลงเล่นน้ำ